คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าคะว่าในช่วงที่ผ่านมาการส่งออกทุเรียนสดของไทยไปที่จีนเนี่ยลดลงถึง 3% อยากรู้ไหมคะว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรไปฟังจาก แพลททินัม ฟรุ๊ต จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นผู้ที่ส่งออกผลไม้สดของไทยรายใหญ่เลยค่ะ
บริษัทแพลทินัมฟรุตจำกัดมหาชนผู้ส่งออกผักและผลไม้สดเกรดพรีเมียม ชี้ความปลอดภัยและคุณภาพตัวกำหนดอนาคตทุเรียนไทย ซึ่งแพลทินัมฟรุตให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและคุณภาพทุกขั้นตอน ตั้งแต่การให้ความรู้เกษตรกรเรื่องการดูแลผลผลิตและการสุ่มตรวจ
สำหรับสถานการณ์ทุเรียนในปี 2025 นี้นะครับ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาหลังจากที่ประเทศจีนเนี่ยมีกฎใหม่คือเรื่องการตรวจสาร BY2 และแคดเมียมในทุเรียน โดยแลบที่ตรวจเนี่ยต้องแอปพูฟผ่าน GACC ของจีน จะเป็นอุปสรรคในการส่งออกของทุเรียนไทย การบริโภคนั้นเขาถูกจำกัด เศรษฐกิจนั้นถูกจำกัด เพราะฉะนั้นลูกค้าจะเลือกสินค้าที่มีคุณภาพมากขึ้น โดยจะเป็น opportunity สำหรับสินค้ากลุ่มพรีเมียมนะครับที่ทุกคนยอมที่จะจ่ายเพื่อให้ได้สินค้าที่ดี แล้วก็มีคุณภาพแล้วก็ทานได้ครับ
แพลทินัมฟรุตเชื่อว่าการแข่งขันที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องราคาและปริมาณเท่านั้น แต่ต้องแข่งกันที่คุณภาพและความปลอดภัยด้วย ทั้งนี้สิ่งที่ต้องระวังคือการควบคุมความชื้นและหนอนเจาะแมลง เนื่องจากปีนี้ประเมินว่าจะมีฝนชุกมากกว่าปกติ